รถยนต์ REEV คืออะไร และความแตกต่างระหว่าง REEV BEV และ PHEV REEV Range Extended Electric Vehicle เป็นรถยนต์พลังงานใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น ในการใช้งานด้วยการเพิ่มเครื่องยนต์สันดาปภายในเพื่อเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเพื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือส่งให้กับมอเตอร์ได้แต่เครื่องยนต์จะไม่ส่งกำลังไปยังเพลาล้อใดๆ ทำให้รถ REEV สามารถเติมพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่ได้ทั้งจากน้ำมันและการชาร์จไฟเพื่อเพิ่มระยะการขับขี่ที่มากกว่าแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว เรียกได้ว่าเป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดของรถไฟฟ้าที่เติมพลังงานกลับภาย ด้วยการชาร์จไฟเท่านั้น วิธีการทำงานของ REEV รถยนต์ REEV จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป BEV โดยพลังงานจะมาจากแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะขับเคลื่อนล้อของรถโดยแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้ทั้งจากการเชื่อมต่อกับไฟฟ้าเช่น สถานีชาร์จไฟฟ้าหรือจากการชาร์จที่บ้าน เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือ ICE ที่ติดตั้งใน REEV มีหน้าที่ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่เมื่อพลังงานในแบตเตอรี่ลดลงถึงระดับที่ไม่สามารถขับเคลื่อนรถได้เพียงพอเครื่องยนต์จะทำงานเหมือนเครื่องปั่นไฟ โดยไม่ส่งพลังงานไปที่ล้อโดยตรงดังนั้น เครื่องยนต์จะทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง เพื่อให้มอเตอร์ไฟฟ้ายังทำงานต่อไปได้ การทำงานร่วมกับแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่มีพลังงานเพียงพอรถจะขับเคลื่อน โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เท่านั้น และเครื่องยนต์จะไม่ทำงานแต่หากเมื่อพลังงานในแบตเตอรี่ลดลงถึงระดับที่เครื่องยนต์สันดาปต้องเริ่มทำงานเครื่องยนต์จะเริ่มปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือส่งพลังงานให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าโดยตรงเพื่อให้รถสามารถขับเคลื่อนต่อไป ได้การใช้เครื่องยนต์เพื่อชาร์จแบตเตอรี่นี้ช่วยทำให้ขยายระยะทางในการขับขี่ของรถยนต์ REEV ออกไปได้ไกลขึ้น เมื่อไม่มีสถานีชาร์จใกล้ๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Braking เมื่อเหยียบเบรกหรือขับลงเนินก็สามารถช่วยชาร์จไฟกลับเข้าแบตได้รวมถึง Camping Mode เมื่อตัวรถหยุดนิ่งแล้วแบตเตอรี่มีระดับพลังงานต่ำตัวรถจะสตาร์ทเครื่องยนต์มาปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติ ความแตกต่างระหว่าง REEV BEV และ PHEV Battery Electric Vehicle BEV รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานหลัก และไม่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในดังนั้น BEV จะมีระยะทางที่จำกัดตามความจุของแบตเตอรี่ Plug-in Hybrid Electric Vehicle PHEV รถยนต์ที่มีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์สันดาปภายในซึ่งเครื่องยนต์จะสามารถขับเคลื่อนล้อได้โดยตรงในขณะที่ REEV ใช้เครื่องยนต์เพียงแค่ชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้น Range Extended Electric Vehicle REEV เน้นการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเป็นหลักและเครื่องยนต์จะทำงานเฉพาะเมื่อแบตเตอรี่ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอ โดยไม่ส่งพลังงานไปยังล้อ จุดเด่นและข้อดีของ REEV 1 REEV สามารถขับขี่ได้ไกลกว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป BEV เนื่องจากมีเครื่องยนต์ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่เมื่อจำเป็น 2 ผู้ขับขี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการหมดพลังงานของแบตเตอรี่ในระหว่างการเดินทางไกล 3 ในขณะที่รถสามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ในการขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพ REEV ยังสามารถรักษาความสะดวกในการเดินทางได้ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่จากเครื่องยนต์อีกด้วย4แม้ว่าจะไม่ใช่การขับเคลื่อนที่เหมือนกับรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปภายในทั้งหมด แต่ REEV ยังช่วยให้การเดินทางได้ยาวๆแบบไม่ขาดตอน ลดความกังวลเรื่องสถานีชาร์จ เนื่องจากเครื่องยนต์จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับแบตเตอรี่การเดินทางในพื้นที่ที่ไม่มีสถานีชาร์จไฟฟ้าจะไม่เป็นปัญหาลดการปล่อยคาร์บอนโดยปกติแล้ว REEV จะใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบทั่วไป สำหรับรถยนต์ REEV ที่จะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ได้แก่ Deepal S05 ส่วนรถจากค่ายอื่นๆ คงต้องคอยติดตามกันต่อว่าจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น Nova 07 Changan Hunter Power 12 Mazda E4 6 Li L6 L7 L8 และ L9 MTL Leapmotor C10 แล้วตัวคุณละเหมาะกับรถแบบใด BEV ต้องการการขับขี่ และการใช้ชีวิตด้วยไฟฟ้า 100% ไร้การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในตัวรถ PHEV ใช้งานชีวิตประจำวันในเมืองด้วยไฟฟ้าล้วนได้วิ่งต่างจังหวัดไกลได้หายห่วงแถม ยังได้ feeling เครื่องยนต์และชุดเกียร์ EREV คนอยากได้ feeling รถ EV เติมได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ รองรับการชาร์จไว EV สำหรับคนอยากประหยัดกว่าสันดาปแต่ไม่ชอบเสียบปลั๊กรอชาร์จ นับได้ว่า REEV จะเป็นทางเลือกของเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ที่จะมอบประโยชน์ของการขับเคลื่อนไฟฟ้าพร้อมความสามารถในการเดินทางระยะไกลกว่ายานยนต์แบบดั้งเดิม พร้อมทั้งลดการปล่อยมลพิษ เนื่องจากเครื่องยนต์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานน้อยลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ความสะดวกสำหรับการเดินทางระยะไกลขึ้น โดยไม่ต้องหยุดชาร์จบ่อยทำให้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการเดินทางไกลอีกด้วย ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและอย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะจ๊ะ